สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเด้อ ผม พาดูโซเชียลนะ วันนี้ผมจะ พาทุกคนมาดูรองเท้า <laughs> นะวันนี้พาทุกคนมาดูรองเท้าเพื่อสุขภาพนะ นุ่มนิ่มใส่สบายนะ อันนี้คือรองเท้าคัตชูนะสวยๆ <laughs> นะใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะ แล้วก็มีสีอื่นด้วยนะ นี่คือสีครีมนะสวยๆนี่เนาะ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็คือสีชมพูนะ เนาะผมมีครบทุกสีนะ นี่คือนี่คือสีขาว นะใครชอบสีขาวก็เข้ามาดูได้ นี่นะนี่นี่ ดูนี่ใส่เที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะ แล้วก็ มีสีแดงด้วยนี่ นะฮะใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะดูนี่ นี่สีแดง สวยๆเนาะ นี่นะ แล้วก็ มีอีกสีหนึ่งจะเป็น อ่าสีดำ นะอันนี้คือสีดำนะ นี่ สวยๆเลยรุ่นนี้จะมีไซส์ให้เลือกตั้งแต่สามสิบหกถึงสี่สิบห้านะ เนาะ ก็ขอบคุณนะที่เข้ามาดูผมด้วยเนาะ เอาฝากติดตาม ให้แล้วก็ให้กำลังใจผมด้วยนะเนาะผมจะเออทยอยมาทำคลิปใน YouTube เนาะช่องผมด้วยเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากมีแต่ความขอบคุณเนาะฝากกดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะครับไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะขอบคุณที่เข้ามาดูผมด้วยเด้อ ขอบคุณครับ ไปเลยเด้อบ๊ายบาย